สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัฒน์ออโต้นะครับ วันนี้เซลโยจะมารีวิวรถนะครับ เป็น 4 ประตูสวยๆเลยนะครับ Prerunner นะครับ ตัวนี้นะครับ ปฏิพัฒน์ออโต้เราจัดให้นะครับ หน้าหมูป่าสวยงามนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นเจ้าโตโยต้านะครับ Revo Prerunner 2.4 ออโต้นะครับ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆเลยนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับเราเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าหมูป่านะครับ ผมของเดิมจากศูนย์เลยนะครับ ของใหม่จากศูนย์นะครับ ไฟหน้าศูนย์นะครับ ผมสวยงามมากเลยนะครับ ผม นี่เลย ไฟตัดหมอกสวยงามเลยนะครับ แม็กอลลอยเดิมจากศูนย์นะครับสี่ล้อ ยางสภาพสวยงาม นี่เลยครับสัญลักษณ์สวยๆเลยนะครับ กระจกงวงช้างของรีโวนะครับผม ซุป ใส่กรอบโครเมียมนะครับผม ตัวนี้จะได้เป็นแคลรี่บอยด้วยนะครับ ตัวนี้มีแคลรี่บอยด้วยนะครับ ท่านใดสนใจทักมาคุยได้เลย สวยงามมากนะครับ เป็นสัญลักษณ์ Hilux Revo ตัว E นะครับ ตัวนี้ 2.4E นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ น่าใช้แค่ไหน ด้านหลังกว้างขวางมากนะครับ ด้านหลังกว้างขวางมากเลยนะครับ ผม ตัวนี้ สวยงามมากเลยนะครับ เบาะสีเบจนะครับ นี่ครับเกียร์ออโต้สวยงามเลยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ ท่านใดอยากได้รถไปเที่ยวอยากได้รถใช้งานนะครับ Toyota Revo 2.4 E Prerunner นะครับ 4 ประตู ปฏิพัฒน์ออโต้เราขายอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นนะครับ